ด้วยกัน แล้วมาวันหนึ่ง ผัวแกก็พลันมาตายละกัน เหลือเพียงลูกสาว คนเดียวเปลี่ยวดาย ทุกข์ใจทุกข์กายพี่น้อง
พี่สาวครับ สวัสดีครับ พี่แล้วครับ จะฮัก อยากเป็นน้องจายแล้วล่ะ พี่นาย ก็อยากเป็นน้องจายแล้วล่ะ ก็อยากเป็นน้องจายแล้วล่ะ
เชิญวงโยธวาทิตจากโรงเรียนเมธังกราวาสค่ะ เชิญค่ะ ใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม กิจกรรม 1 อำเภอ 1 2568 ณ กาดวินเทจ Vintage Handmade and Art Market ค่ะบทเพลงหัวใจฮอง
จึงขอเปิดงานด้วยการรับฟังเสียง รับฟังความรู้สึกของท่านผู้ว่าตรงๆครับ เชิญเลยครับ
วงอะไรนะพันเพลงนะครับ อันนี้น้องๆวงโยธวาทิตจากเมธังกราวาส น้องๆก็เล่นกันเก่งมากเลย พวกเรามีความสุขไหมครับ ผมคิดว่าทุกคนมีความสุขเหมือนผมนะครับ จริงๆเนี่ยบรรยากาศแบบนี้นะครับ พวกเรานะครับ คนรุ่น 50-60 เนี่ยหลายคนนะครับ อาจจะไม่เคยเจอมา 30 กว่าปีแล้วนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างเลยนะครับวันนี้มีความสุขมากนะครับ ที่ได้เห็นมาความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชน ความร่วมไม้ร่วมมือของสถานศึกษานะครับ ที่อยู่ตั้งรอบๆบริเวณชุมชนแห่งนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนพวกเรานะครับว่า จากการพัฒนานานแล้วนะครับ แล้วนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นมีกิจกรรม นะครับ ผมคิดว่าถ้าบรรยากาศเรา เนี่ยน้องๆมายืนนะ น้องๆ
ค่ะยิ้มให้กับเราหยิบสุขค่ะ ทุกท่านมีความสุขนะคะค่ะไม่ต้องให้เห็นนะคะว่าคืออะไร มาแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือกับ big surprise ท่านผู้ว่าโชว์หน่อยค่ะ โชว์ให้ทุกท่านได้เห็นหน่อยค่ะ ว่าคืออะไร big surprise แทนคำขอบคุณของเรา ปรบมือค่ะ จากศิลปินนะคะ ศิลปิน